ในประเทศไทย เมื่อคุณมีอายุ 7 ปีขึ้นไป คุณจะมีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการอย่างทั่วถึง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้สูงอายุ คนพิการ เป็นเด็กนักเรียน หรือแม้กระทั่งในเวลาที่คุณเจ็บป่วย การมีสวัสดิการเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจใช่หรือไม่ แต่ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้รับสวัสดิการในแบบที่คุณได้รับ นั่นคือพวกเขา เด็กแรกเกิดถึง 6 ปี พวกเขามีสิทธิ์ได้รับเงินสนับสนุน 600 บาทต่อเดือน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ได้ บางคนไม่ได้รับเงินนี้ เพราะพ่อแม่มีรายได้เกินข้อกำหนดไปแค่ 10 บาท บางคนแม้เป็นคนไทย เกิดในประเทศไทย แต่ก็ไม่ได้รับเงินนี้ เพียงเพราะพวกเขาไม่มีทะเบียนบ้าน บางคนไม่ได้รับเงินนี้ เพราะไม่เคยรู้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะได้ ทำให้เด็กที่ต้องการเงินนับล้านคน ไม่ได้รับสวัสดิการนี้ ในหลาย ๆ ครั้งที่มีวิกฤตเศรษฐกิจ เรื่องเด็กกลับถูกบอกให้พักไว้ก่อน เพียงเพราะมีคนคิดว่า เรื่องอื่นสำคัญกว่า แต่คุณคิดว่าเรื่องเด็กรอได้จริงเหรอ ทุกคนเป็นคนเหมือนกัน แต่ทำไมได้สิทธิ์ไม่เท่ากัน สวัสดิการเงินอุดหนุนเด็กเล็ก เป็นสิ่งที่เด็กทุกคนควรได้รับ เราไม่ต้องการเงินจากคุณ ไม่ต้องการขายของ เราเพียงต้องการให้คุณช่วยแชร์คลิปนี้ เพื่อส่งเสียงบอกรัฐ ว่าเด็กทุกคนควรได้รับเงินสวัสดิการอย่างเท่าเทียม